อืม อืม เออเออเออ อย่าดื้ออย่าให้ เขาให้เขาตีดิ บ่คือข่อยเด้อข่อยไปเรียนเบิกข่อยไปตีเถื่อเด้อเออ
พ่อเพิ่นสิไปแล้วพี่น้องเอ้ย
เออข่อยบ่ได้ให้จักเถื่อเด้อ
สิเดินทางไปทำธุระ
ไปเด้อ
ไปเวียกเพิ่นอยู่สวรรค์พุ่นแหละ
ใส่ไข่ต้มให้เอื้อยแล้วก็มาแข้งให้แม่ ไข่สักจานหน่อยปะเอากันเด้อ บ้านเลยเด้อเด้อเจ้าอย่าหายเด้อพาความอายความแม่เด้อ เจ้าจะแอบไลน์ คันข่อยอยู่แล้วแอบโลด เอาก่อน อืมอืมอืม
เออมื้อแลงเจ้าบ่ได้มาบ่จักมื้อแลงนี่เออ อยู่กับแม่แล้วมื้อแลง
พาลูกข่อยไปเลาะเด้อ เออ
พุ่นแหละมื้อใดบ่เต้บ่ได้ไปพุ่นแหละเฮือนซานก็จังสิเมียนสิถูพี่น้องเอ้ยโอนกัน
ไปก่อนบ๊ายบาย เออบ๊ายบายเด้อเออคิดฮอดคิดฮอดขอคิดฮอดเอาอีกวันหนึงเอาอีกวันหนึง อืมอืมอืม อืม
ได้ยังเมื่อ
ได้ไข่
มาแข้ง มาแข้งอะเมื่อให้หญ้าพี่น้องเมื่อวานก็เก็บเมื่อนี่ก็เก็บเมื่อ ก็บอกเก็บจะดีบักหลายเนอะ
หลายว่ะ
เออมาสิไปเก็บอีกเออสิไปเก็บหั่นเนาะ
ไก่พอเด้อไปเป็นไก่พอ
เอาเข้าไปเฮ็ดหยังอยู่ค่ะ
นี่ภาษาเพิ่นได้แบบนี้นะ
ฮะ อยากลิ้นเฮือน ออกมาลูกออกมายุงสิกินบ่เฮ็ดบ่เฮ็ดลูกบ่เข้าไป เออสบายดีปะลุงเนี่ยลูก
สบายดีป้าลุง
เออบ่เข้าไปเด้อมันลูกยุงสิกินเห็นบ่เกายุงกินอยู่นี่นี่บ่แม่นยุงกินบ่น่ะ
จะเป็นไก่พอเด้อ
คดต้นไม้พ่อบ่อยู่นี่บ่พ่อเว้าด้วยเด้อลูก
อย่าลืมเด้อ มักลืมเลยนะ
หมักลืมพี่น้องอ้นไปเก็บมาแข้งให้ย่าบ่บ่เต้เก็บให้น้อยเดียวมาแข้งมันก็หลาย ไปไปเก็บไป เก็บมาแข้ง
ไปเก็บมาแค่ไอ้ตื้อไปเลย ไว้เลยครับ
ไปลูกไปเก็บให้พ่อไปลูกไป
มีใครก็สั่งยาให้
นี่มาแข้งเขาก็หลายอยู่เห็นว่าพี่น้อง นี่เก็บไปแล้วแล้ว
หมักน้อยเอาหมักที่ใหญ่นะ
เออก็ใหญ่เลยนี่ค่ะค่ะ มี FC เพิ่นบอกว่าให้ตัดเอา มันอันเดียวสิลอกหนังมันสิตายเพิ่นว่า มันบ่มีมีดตัดตัด
อืมอืมอืม
ดิ้นตับ
บ่ลูกนี่เฮ็ดเอาไปเอาเป็นพวกแบบแม่นี่ลูก นี่เอาเป็นพวกแบบนี้ลูกเด้อ
สวยเลย
นี่นี่นี่เด็ดเป็นพวกโลดนี่ มันกะเพราเก็บก่อนเฮ้ย
เมื่อได้แม่กินปลานี่วะเด็ดใหม่แน่แม่ละแซ่บแซ่บวะ
แซ่บได้หยับมันกรอบอะนะพี่น้องมันแตกปอกแตกปอกหั่น
คนจะกินได้วานนี่ตัว
อืม นี่
แซ่บ คนเราเชื่อได้ไปฮักไปข้าวไปฮักพนักงานนะฮักของเลย
บ่ว่าเฮ้ยเจ้าก็ได้ผ้าเอาจังกับพะยศ
อ้าวแล้วอยากมาสั่งยาเนี่ยผม จะมีคนไปสั่งยาให้เอื้อย
เก็บในลูกมันตกแล้วค่ะ
เจ้ายาสูดื้อเจ้ายาสูไห่อะไรเด้อ
นี่ค่ะ
มันก็ฮอดโรงหมอแต่โดนแล้วพี่น้อง ไปหาเอื้อยกะแม่กับเอื้อยก็อยู่ในห้อง แบบมันเตเต้ก็จะไปส่งหลาน บีบีสบายดี <laughs> ไปโรงเรียน ไปโรงเรียน โรงเรียน เพิ่นก็ไปเยี่ยมแม่เพิ่น แม่เตี้ยเพิ่นเอิ้น มากินข้าวกินน้ำแล้วก็ไปโรงเรียน คือฝนสิตก บี คือฝนสิตก มืดมาเลย ไปบ่โรงเรียนวะ ออกมาด้านนอกอะ ครึ้มฝนพี่น้อง ครึ้มฝน ลม คือฝนสิมาพี่น้อง กำลังสิไปส่งหลานพี่น้อง ฝนตกหนักเลยพี่น้อง ลัดหน้าลัดหลัง ไปไสบ่ได้พี่น้อง ฝน มารีฝนพี่น้อง ฝนหนักขนาดเลย โทษ บ่ได้คงสิบ่ทันโรงเรียนเนาะ ฝนตกเนาะ จักเป็นสิเซายามใดเนาะบีบี โอ้ ฝนนี่กะ ให้ฮอดโรงเรียนก่อนก็บ่ได้เนาะ ฝนก็ยังบ่เซาพี่น้องเอ้ย แนวใดบ่ได้ก็บ่ได้ไปโรงเรียน ย่านบ่ได้ไปโรงเรียนแล้วแนวใดก็ได้เนาะ กลับไปเยี่ยมแม่ ไปอยู่กับแม่เตี้ยคือเก่า ยังมืดครึ้มอยู่ แล้วก็สิโทรหาอ้นน้อยพี่น้องเอ้ย ว่าอยู่เซโนฝนตกบ่ คันตกก็ไปเก็บไข่เมี้ยน ย่านไข่เน่า จนมืดพี่น้องเอ้ย สบายดีอีกเทื่อหนึ่งพี่น้อง สบายดีเด้พี่น้อง สบายดี <laughs> ออกก่อน เอาขนมออกก่อน สบายดี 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 เก้าเอื้อยกะมาพี่น้อง กินตำหน่อยหนึ่ง สบายดี
สบายดี
ว่าได้ไข้ขึ้นอยู่บ่ ไข้อยู่ ฟังเบิ่งมื้อนี่พี่น้องเอ้ย เต้ก็สิได้กลับพี่น้องเอ้ย ไปเบิ่งไข่ไก่อีก ว่าย่านฝนว่าอยู่ได้ มื้อแลงมาติ จะมานอนเฝ้าติมื้อแลง มาเลย นอนคนเดียวได้
ตอนนี้ได้สิมากับอันน้องโบน้องบีสิมา
นอนเลย
อันนี้ให้เขานอนเฮือนซะ
แต่เดี๋ยวก็จะรอดกลับพี่น้อง ฝนพี่น้อง บ่ อยู่สะหวันนี่ฝนตกได้ตกดีพี่น้อง
สิดีแล้ว ยาก็ดี ใส่ยาเล่นยา ก็เลยไข้ขึ้น
เมือแบะเมือกับแม่เฒ่าว่า สิออกแล้วว่ะ ยังว่ะ ຊິໄດ້ກັບໄປນອນ ເພາະວ່າມື້ແລງນະ ເຂົາແມ່ຊິມານອນ. ແຕ່ຕົກ ຝົນເພິ່ນຕົກກວ່າຢູ່ເຊໂນ. ໄຂ່ເຮົາອະກຳລັງເປັນແມ່ນະ 40 ປາຍໜ່ວຍ. ເອົາເລີຍ ຊິເອົາໃສ່ກະຊາມມ້ຽນ ຖ້ວມກະຢ່າມັນ ມັນຈະບໍ່ເນົ່າ ເພາະວ່າໄດ້ແປດໜ່ວຍແລ້ວໄຂ່ກະ. ມີແຕ່ວັນເສົາອາທິດພຸ້ນແຫຼະ ມາເບິ່ງ ມາຊ່ອຍວຽກຕື່ມອີກ ເພາະມີວຽກໃນເຮືອນພີ່ນ້ອງ. มานี่ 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 เขาว่าน่ารักจัง มานี่ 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 บอกบายบาย มานี่ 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 นี่ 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 สบายดี อย่าปาก เดี๋ยว อ้าว ตาย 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 สบายดี
มาเอาแม่เตี้ย แม่เตี้ยสิเมือแล้ว
มานี่ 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 เดี๋ยว
ซื้อขนมมาต้อนโอโต้เด้อเนาะ มาต้อนบอลเด้อ
ຊິຊື້ອັນໝາກປຸ້ງອັນນະ ເປັນອັນນັ້ນ ບັນນີ້ ຄົນສະຫຼາດພີ່ນ້ອງ ຄົນນ້ອຍໆຄັບ ສະໝອງໄປແລ້ວ.
ພັດທະນາການ ພັດທະນາການ.
ເອົາ ພໍແລ້ວ ພໍແລ້ວ ຄ່ອຍພໍແລ້ວ ພໍ ພໍ ກິນຫຼາຍນຳອະ. ບໍ່ຂີ້ຖີ່ເນາະ ຂີ້ຖີ່ ບໍ່ຂີ້ຖີ່ເຮົາ. ເປັນໄງ ເຮັດຫຍັງບັດນີ້? ຂະໜົມ. ຝົນພີ່ນ້ອງເອີຍ ຕົກໄດ້ຕົກດີອີ່ຫຼີຝົນ.
ສຽວເດ້ ສຽວເນາະ.
ເອີ ທາງກ່ອນພີ່ນ້ອງ ຝົນເຊົາແລ້ວກໍຊິໄດ້ເດີນທາງກັບ. ຕອນນີ້ກໍປະມານ 2 ໂມງພີ່ນ້ອງ 2 ໂມງປາຍ 3 ໂມງ 4 ໂມງຈະກັບພີ່ນ້ອງ. ເພິ່ນວ່າຝົນຕົກ ຝົນຊິຕົກວ່າ ເຕເຕ້ຄິດວ່າຢ້ານຝົນລົງພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເບິດແລ້ວໄຂ່ໄກ່ ໄຂ່ເປັດ. ພາກັນນອນເຝົ້າພີ່ນ້ອງ. ເຕເຕ້ກໍຊິໄດ້ອອກເມືອກ່ອນພີ່ນ້ອງ. ມື້ແລງເຂົາແມ່ຊິມານອນພີ່ນ້ອງ ນອນເຝົ້າ. ເວລາ ດຽວກັບເມືອປາເດີ. ເບິ່ງຄລິບຕົວເອງແລ້ວກໍຫົວແລ້ວ <laughs> ຂີ້ໄຫ້. ໄປເມືອເດີ ເມືອປາກັນເດີ. ບາຍບາຍ ບາຍບາຍ. ເອີ ອອກເມືອກ່ອນພີ່ນ້ອງ. ຟັງເບິ່ງ ມື້ອື່ນ ຖ້າວ່າໄຄກໍໄດ້ອອກ ບໍ່ຄັນບໍ່ໄຄກໍຊິໃສ່ຢາຕໍ່ພີ່ນ້ອງ. ມື້ທີສອງເນາະ ນອນ.
ฮอนซาเลยพี่น้อง เตอร์กันมาคือเก่าพี่น้องตีน้ำลายให้เมื่อกี้นี่
ไห้นอนตื่นจนตาแดงก็ผู้สังไห้ก็ตาแดงลูก
กับเด็กๆกินสม เอาลาคลิปไปแน่เด็กๆ
คลิปนี้ก็ ฝากกดติดตามช่องครอบครัวสาวผู้ไทยด้วยจ้า
<laughs> เออ
ครอบครัวสาวผู้ไทย
เออ
เออครอบครัวสาวไทยบอลเลยบ๊ายบายลูก
ลาก่อนพี่น้องพอกันคลิปหน้าพี่น้องสบายดีเอาโต๊ะลาให้พ่อเนี่ย มีแต่น้ำลาย